ไปต่อกันที่พาณิชย์บอกข่าวนะคะ กับท่านสุพลศรีทับทิมพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์ สวัสดีค่ะ ท่านพาณิชย์คะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะ เราแผนกออกเสียงอย่างเงี้ยนะคะ ต้องดูแลรักษาสุขภาพให้ดี เพราะเราตื่นเช้ากันทุกวัน
ครับผมครับก็ ตื่นเช้าว่ามาก็ดีนะครับ ได้มีโอกาสพบปะพูดคุยเล่าเรื่องราวอะไรต่างๆ
ค่ะ
ฝากพี่น้องประชาชนท่านผู้ฟังที่ตื่นเช้าเช่นเดียวกัน ก็ได้ได้รับฟังก็เหมือนเป็นเพื่อนคุยกันนะครับ
ที่เขายังไม่ตื่นนะคะ เขาก็จะบ่นเรานิดหน่อย
ครับครับผมก็ก็ ก็ก็ตื่นเช้าว่าอากาศสดชื่นนะครับ ตื่นเช้ามาผิงไฟออกกำลังกายก็มาจากย้อนกลับไปถึงบรรยากาศเก่าๆเดิมๆนะครับ ก็ก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ อ่า อากาศเปลี่ยนแปลงไปมาอย่างนี้ เห็นมี เอฟ ซี เราบ่นละเรื่องเรื่องของมะขาม เนี่ยโดนฝนอาจจะเหงาเหงาหน่อยนะ อะไรทำนองนี้นะคะ
ก็อาจอาจจะเกรงฮะเกรงเรื่องผลกระทบในเรื่องของคุณภาพนะครับ ว่าช่วงนี้ก็มะขามก็เริ่มกำลัง
อืม
แก่นะว่าว่างั้นเถอะครับกำลังเริ่มแก่เพราะใกล้งานมะขามหวานเต็มทีแล้วก็
ค่ะ ค่ะค่ะ ใช่
โดยเฉพาะพันธุ์เบาพันธุ์อะไรพวกนี้นะครับ ก็เกรงว่าจะส่งผลกระทบ แต่เราก็หวังว่าฝนจะไม่ตกมากหรือว่าครอบคลุมนะครับ ก็อาจจะถ้ากลางวันแดดออกอะไรดีๆอะไรนี้ก็อาจจะกระทบน้อยลงนะครับ
ค่ะ ราคาสินค้าบ้านเราเป็นยังไงบ้างคะ เชิญค่ะ
ครับผมครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทหารของเราตามแนวชายแดนนะครับแต่ก็เศรษฐกิจชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไปนะครับ สำหรับราคาสินค้าเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์ที่ออกสู่ตลาดในช่วงนี้นะครับในส่วนของ ข้าวนาปีช่วง ท้ายฤดูกันแล้วนะครับช่วงนี้ที่มีออกอยู่ตลาดบ้างแต่ว่าปริมาณก็ไม่ไม่ได้คึกคักอย่างแต่ก่อนหน้านี้สักสักเดือนนะครับ ก็ในส่วนของข้าวเปลือกเหนียวเกี่ยวสดนะครับก็ แปดพัน ถึง แปดพันห้าร้อย บาทต่อตันนะครับ ข้าวเปลือกเหนียวแห้งความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทต่อตันนะครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับขอขออภัยนะครับเมื่อกี้อ่านสลับชนิดใจเลยนะครับ อ่าถูกต้องนะครับก็หนึ่ง อ่าข้าวเปลือกเหนียวเกี่ยวสด หนึ่งหมื่น เกี่ยวสดอ๋อ แปดพัน ถึง แปดพันห้าร้อย แล้วก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทอันนี้ก็ ถูกต้องนะครับในส่วนของ มะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับก็ เกี่ยวสดก็ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย แล้วก็มะลิแห้งความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อตันนะครับ ในส่วนของมันสำปะหลังนะครับก็กำลังเริ่มออกสู่ตลาดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพิ่งเริ่มนะครับของเรามันสำปะหลัง ก็หัวมันสดคละ หนึ่งบาทหกสิบ ถึง หนึ่งบาทเจ็ดสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับอ่าเปอร์เซ็นต์แป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ หนึ่งบาทแปดสิบห้า ถึง สองบาทสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ อ่าในส่วนของ ราคาผักตลาดกลางผักสันติสุขสี่แยกพ่อขุนอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ก็เท่าที่ดูในภาพรวมส่วนใหญ่ก็จะ ราคาทรงตัวเท่ากับเมื่อวานก็มีบางรายการที่มีการปรับเปลี่ยนราคานะครับ ในส่วนของผักชีห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมนะครับผักชีลาว สิบถึงยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม พริกฮอตแดงหนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกฮอตเขียว เจ็ดสิบถึงแปดสิบบาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัวเท่ากับเมื่อวานนะครับ ถั่วฝักยาว สามสิบหกถึงสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีนสามสิบบาทต่อกิโลกรัมนะครับอันนี้ปรับขึ้นมาจากเมื่อวานสี่บาทต่อกิโลคะน้า สิบถึงสิบสองบาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำ สิบสามถึงสิบสี่บาทต่อกิโลกรัมนะครับกะหล่ำนี้ในส่วนเกรดดีนะครับก็ขยับขึ้นมาจากเมื่อวานก็ประมาณอ่าสองบาทต่อกิโลกรัม อันในส่วนของกะหล่ำดอก สิบสองถึงสิบสามบาทต่อกิโลกรัมปรับขึ้นมาจากเมื่อวานหนึ่งบาทต่อกิโลกรัมนะครับ ลุย เจ็ดถึงแปดบาทต่อกิโลกรัม มะเขือเปราะ สิบสามถึงสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมมะเขือเปราะปรับเพิ่มสองบาทต่อกิโลนะครับจากเมื่อวานนี้กวางตุ้ง ห้าถึงแปดบาทต่อกิโลกรัมแตงกวาสิบบาทต่อกิโลกรัมนะครับแตงกวาขึ้นมาจากเมื่อวานหนึ่งบาทต่อกิโลกรัม ในส่วนของราคาสุกรหมูเป็นหน้าฟาร์มก็ยังคงหกสิบแปดบาทต่อกิโลกรัมนะครับหมูชำแหละ สามชั้นก็หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม อ่า เนื้อแดงนะครับหนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมสามชั้นหนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็เนื้อสันหนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่บาทหกสิบเจ็ดสตางค์ถึงห้าบาทต่อฟองนะครับเบอร์หนึ่ง สี่บาทสามสิบสามสตางค์ถึงสี่บาทหกสิบสตางค์ต่อฟองเบอร์สอง สี่บาทสิบเจ็ดสตางค์ถึงสี่บาทสามสิบสตางค์ต่อฟองแล้วก็เบอร์สาม สี่บาทถึงสี่บาทยี่สิบสตางค์ต่อฟองนะครับก็เป็นราคาสินค้าเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์ เพิ่มเติมก็วันพรุ่งนี้แล้วนะครับในส่วนกิจกรรมเสริมที่โซนกรีนมาร์เก็ตในตลาดต้องชมถนนคนเดินคนเพชรบูรณ์อำเภอเมืองนะครับก็มีสินค้ากรีนมาร์เก็ตสินค้าเกษตรปลอดภัยแล้วก็สินค้าชุมชนพร้อมกิจกรรมนะครับในการกิจกรรมช่วงการลดราคานาทีหรือว่าแจกคูปองลดราคาเพิ่มความคึกคักให้กับถนนคนเดินตลาดต้องชม คนเพชรบูรณ์นะครับก็เป็นราคาข่าวสารแจ้งให้ท่านผู้ฟังทราบวันนี้ครับ
ค่ะ ขอบคุณท่านพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ